เขาบอกว่าเขาสวดมนต์เป็นประจำนะครับหลวงตาแต่ว่า ไม่ค่อยได้ใส่บาตรไม่ค่อยได้มีเวลาตื่นไปใส่บาตรทีนี้เขาเลยสงสัยว่าตายไปจะมีอะไรกินหรือเปล่านะครับ
ก็มีอยู่นะ ทาน
ครับ
การทำทาน มันเยอะแยะ ใช่ไหม สวดมนต์กับมีบารมีทั้งสิบนะ ครบทั้งสิบเลยสวดมนต์เนี่ย
ครับ การกินในโลกทิพย์เนี่ยครับหลวงตาเทวดาเขากินอะไรครับเขากินพิซซ่ากินอะไรมั้ง
กินความรู้สึกที่ทำไว้ในโลก ถ้าทุก
อ๋อ
สวดมนต์นะรู้สึกเบาเนี่ย
ครับ
แล้วทุกกินอะไรเวลาตาย กินความเบาใช่ไหม เออเบาสบายพรหมไง
อ๋อ ครับ
นิ่งสนิทเลยอยู่คนเดียว อยู่นานด้วย
คือ อืม
ความรู้สึกที่ออกจากร่างเนี่ย
คือมันเป็นความละเอียดไปแล้วเพราะว่ามันไม่มีธาตุ
ไม่มีแล้วฮะ ออกจากรูปมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ
ครับ
เป็นกาย กายละเอียดออกจากกายหยาบ
ครับ
มันออกอารมณ์ไหนมันก็ไปอารมณ์นั้น ท่านท่านจึงให้ฝึก
เพราะสวดมนต์คือบารมีทั้งสิบคนที่อยู่เป็นเทวเป็นเทวดาก็คือเสวยบุญ
ใช่ ขนาดคนไม่เคยให้ทานเลยนะ
ครับ
ตอนสวดมนต์กับหลวงปู่เขาไม่ค่อยได้ทานนะครับ แต่พอเขาสวดมนต์มาหลายปีเขามีวิมานนะทุก
โอ้โห
แปลกดีนะ
ครับ
ท่านบอกว่าการสวดมนต์เนี่ย มันเป็นบารมีรวมของพระพุทธเจ้า
ครับ
รวมไตรสรณาคม ถ้าเราให้ทานเนี่ย มันก็แยกออก มันเป็นบารมีหนึ่งใน
ครับ
หนึ่งหนึ่งในสิบ หนึ่งในสามสิบอะไร อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ
แต่ทางที่ดีถ้ามีโอกาสมีจังหวะก็ควรจะต้องทำให้มันครบนะครับ
ถูก
ครับ
ปกติคนสวดมนต์ภาวนาเนี่ยเขาก็มีโอกาสเขาก็ทานอยู่แล้ว
ทำทานอยู่แล้ว ครับอืม แต่คนที่ทำทานเป็นประจำบางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาสวดมนต์ภาวนา
เออใช่
ครับ
บางคนชอบให้ทานแต่การสวดมนต์ภาวนาไม่เอาเหมือนกัน
อ๋อเขาบอกว่าที่เขาทำอยู่มันพอแล้วเพียงพอแล้วเงี้ย
เขาไม่รู้ว่า เขาไม่รู้ถ้าเขารู้เขาจะทำอยู่นะ
ครับ
เพราะการสวดมนต์คือการ เข้าไปถึงศีลสมาธิและปัญญา สวดมนต์เนี่ย
มันเข้าข้างใน
ใช่
ทานคือการสละออก
ใช่
ครับ
มันเข้าไปตรงนั้นอ่ะ เข้าไปในศีลสมาธิและปัญญานะ สวดมนต์นี่แหละ ทนหน่อยๆก็แล้วกัน
อ่าแล้วที่เขาว่าเวลาที่เราแขวนพระแล้วไม่ควรที่จะไปลอดราวตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับหลวงตาเดี๋ยวพระจะเสื่อมนะครับ จริงหรือไม่ครับ
ไม่ใช่ เราว่ามันเสื่อม พระไม่เสื่อมหรอกเราเราเสื่อม เพราะเรานึกว่ามันเสื่อม <laughs> ถ้าเรานึกว่าไม่เสื่อมมันจะเสื่อมไหม ไม่เสื่อม <laughs> พระท่านบอก ของดีมันอยู่ที่ไหนก็ได้ท่านบอก <laughs> เชื่อทุกเชื่อเขา
ครับ
ห้อยทำอะไรก็ห้อยไปเถอะ ทำไม่ค่อยถอดหรอก
แล้วอย่างรูปภาพหลวงปู่นะครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาติดไว้ที่ผนังแต่ผนังเนี่ยมันอยู่ปลายเท้าแต่ทีนี้มันก็สูงกว่าเท้าเยอะนะครับมันเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้โห ไม่เป็นไรเลย อยู่ที่ไหนก็ได้ที่สมัยหลวงตาอยู่ที่บ้านติดไว้บนแหละ ข้างบนยังติดเลย น้องก็ยังมองเห็น
ทำไมเราต้องมองภาพหลวงปู่ครับ
เอามองถึงท่านก็สายใยท่านก็มาที่เราไง ตาเราคือหน้าต่างของดวงใจไง เรามองท่านมันก็ถึงเราถึงใจเราเรามองบ่อยๆความรู้สึกมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมองบ่อยๆเข้าเราก็สามารถจะโทรจิตกับท่านได้ถามท่านได้แล้ว ท่านก็จะยิ้มให้เรามั่งยักคิ้วมั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามั่ง เวลาท่านเปลี่ยนนะ อย่าอย่าไปอยากนะทำไปเฉยๆแล้วมันจะไปเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ย <laughs> ถ้าอยากเมื่อไหร่ล่ะภาพท่านก็จะนิ่งสนิท
ครับ
ไม่เคลื่อนไหวแล้ว
เพราะอย่างตอนนี้สวดมนต์เวลามองภาพหลวงปู่หลวงปู่ก็จะยิ้มให้ประจำนะครับทีนี้ อยากได้โบนัสจากหลวงปู่บ้างหลวงปู่ก็ยิ้มอย่างเดียวไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย
ขอท่านสิ ขอบ่อยๆดิ
ครับ ขอบ่อยๆครับ
หนูเป็นหนูเป็นคนดีนะหลวงพ่อ หนูจะไม่ดื้อไม่ซนสวดมนต์ทุกวัน ขอสตังค์เพิ่มหน่อยอะไรประมาณนี้
อ่ามาทุกทิศทุกทางทางไหนก็ได้
ใช่
อ่าอย่างคนนี้เขาบอกว่าเขา <coughs> อธิษฐานขอให้หลวงปู่ช่วยให้เขาขายที่ได้ถ้าเกิดเขาขายที่ได้นะครับเขาก็จะมาถวายหลวงปู่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสวดมนต์ให้หลวงปู่ตลอดชีวิตแต่ทีนี้เขาสงสัยว่าการทำแบบนี้เป็นการแบบว่าลบหลู่หลวงปู่หรือเปล่าเพราะว่าใช้หลวงปู่ทำงานอย่างเงี้ย
ขอหลวงพ่อนะนะ ถามว่าท่านจะทำหรือ ท่านเป็นใหญ่เอาสมมติว่าท่านเป็นใหญ่เนี่ยเอา เขาขอท่านและใครทำให้ท่าน
เขาก็มีลูกน้องมีหัวหน้า
โอ้โหบริวารเต็มแผ่นดิน
ต่างๆครับ
<laughs> ไม่ต้องหลวงพ่อเดี๋ยวผมจัดการเห็นไหม ไม่เห็นทางโลกเหรอ ลองเป็นใหญ่ทางโลกดูดิ <laughs> เหมือนกัน ในโลกของวิญญาณเหมือนกัน บารมีท่านเท่าไหร่แล้วบริวารท่านเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในโลกมนุษย์นี่น้อยมากอะเป็นเทวดาหรือพรหมมาเยอะเลยอะ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆ
ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเรามีพวกที่เป็นเทวดาเทพพรหมมากเท่าไหร่นี่เรา เราพอจะรู้ได้ไหมครับหลวงตา
รู้นะตัวฝึกไปนานๆได้รู้อยู่ รู้ก็ต่อเมื่อที่เราไปไหนเราไปสวดมนต์
ครับ
อยากไปหล่อพระเนี่ย โหยเพียบเลยฮะ เพ <laughs> ราะมันเป็นรูปลักษณ์ของท่านเนี่ย ยิ่งหล่อรูปลักษณ์ของหลวงปู่นะโอ้โหเยอะ
ครับ
ไม่มีองค์ไหนไม่มา โพธิสัตว์ถ้าอยู่ในพรหมหรือเทวดา ทั้งบริวารมาหมดแหละ ยกเว้นอยู่เมืองมนุษย์อะ
ครับ
เมืองมนุษย์ถ้าได้ข่าวก็ได้มาอยู่นะ
อืม
น้อมมาอยู่นะ
อย่างนี้เวลาเราไปงานบุญแต่ละที่หรือไปหล่อพระสร้างพระแต่ละที่นะครับ เทพพรหมเทวดาเขาจะหน้าเก่าๆไหมครับหลวงตาหรือมันเป็นหน้าใหม่ๆบ้างแถวที่อยู่แถวนั้น
มันก็น่าเก่าๆแล้วตุ สามโลกธาตุเนี่ย มันมีเทวดาหกชั้นพรหมยี่สิบชั้น แล้วก็ <laughs> ทั้งหมดนะฮะ เมืองเทวดาใหม่คือเกิดเป็นเทวดาใหม่ๆมีแต่น้อยฮะ
อ๋อ ครับ อืม
เก่าเยอะ ไม่รู้อ่ะ เขาจะรู้เลย รอหลวงปู่ที่ไหนรอจักรพรรดิที่ไหนก็รู้หมดอะโลกธาตุเนี่ย
โอ้เขาไม่ต้องไลน์หากันนะครับเทวดา
ไม่ต้องอ่ะ เขาไม่มีลายหรอก <laughs> ในโลกวิญญาณเขาเห็นอยู่แล้วอ่ะ เขาไม่มาเป็นไปไม่ได้หรอก
อ่า ครับ
เพราะหมายถึงการฝากกระแสของบุญในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต หมายถึงชีวิตหมายถึงอายุเขาอะ
อืม เพราะเขามาเขาก็เหมือนเขาก็ได้ต่ออายุเขาด้วย
ถูก
อ๋อ
ก็เหมือนเราเนี่ยพอเกิดมาเนี่ยเราก็เตรียมตัวตายแล้วครับ <laughs> อายุก็น้อยลงน้อยลงพอเราตายปั๊บเราเป็นเทวดานะ มันก็หมดแหละ หมดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหมดมันก็เกิดเป็นมนุษย์อีกทีไง ก็เราไม่ทำต่อ เนี่ยก็เรียกว่าต่อ ถ้าเรียกว่าสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
โอ้แล้วอย่างยุคที่เขาอยู่กันเป็นหมื่นเป็นพันปีนั่นเทวดาก็ไม่น้อยนะหลวงตาเพราะว่ากว่าคนจะตายกว่าคนจะเกิดมันใช้เวลานาน
มันหมื่นเป็น ในโลกวิญญาณมันยาวกว่าโลกมนุษย์นะ
อ๋อ
โลกมนุษย์มันสั้นนะทุก
ครับ
แค่เราสวดมนต์ชั่วโมงนะนะ เวลาตายอยู่ในโลกวิญญาณเนี่ยยาวนะ ชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งในโลกวิญญาณถ้าเป็นเทวดาเนี่ย โอ้ อยู่ไปหลายหมื่นหลายแสน ปีนะทุก ถ้านับเป็นปีนะ เพราะมันโลกละเอียด โลกที่โลกวิญญาณเป็นโลกที่ละเอียด เรามันโลกที่หยาบ โลกที่หยาบ มีรูปมีนาม ตายไปก็ไม่มีนะมีแต่นามธรรม เป็นความรู้สึก
ครับ
ความรู้สึกเข้าใจไหมความรู้สึก ที่ออกจากร่างเราเป็นความรู้สึก มันก็มีสองความรู้สึกอะรู้สึกดีกับไม่ดี ใช่ไหม รู้สึกเพลินก็เป็นเทวดารู้สึกเบารู้สึกนิ่งเนี่ยก็เป็นพรหมไป
ครับ แล้วทุกความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่เราสวดมนต์ภาวนา
ถูก ถูกต้องเลย ตอนที่เราสวดบางวันก็เพลินมากเบา นั่นคือเทวดาแล้ว
อ่า
ถ้ามันนิ่งมันเบามันไม่รำคาญเลยเริ่มเป็นพรหมพรหมขึ้นไปเรื่อยบางวันเนี่ยสวดไปหายไปเลยยุบไม่รู้ไปไหน
ปะอ๋อ
นั่นแหะพรหมละเอียดขึ้นไปนั่นน่ะ
มันสะสมทุก
ใช่
ครั้งที่เรา
ถูก
มีความรู้สึก
เพราะเรามีรูปมีนาม มันสะสมตรงเนี้ยเขาเรียกว่าท่านเรียกว่ากรรม
อืม
กรรมในเราบันทึกตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก ทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
จากรูปรสกลิ่นเสียง
เพราะสิ่งที่มันสะสมตรงนี้แหละมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคำพูดความคิด
ถูก เพราะอารมณ์สบายอารมณ์เบาเนี่ยถามว่าอารมณ์ไม่ค่อยจะดีเนี่ย จูจะรับไม่เอา
อ๋อ
เพราะรู้แล้วอ่ะรู้แล้วกูก็ไม่เอากูก็หลบแล้วอ่ะ
ครับ
<laughs> หลบไปอยู่ในอารมณ์ที่เราฝึกทุกวันนี่แหละ
อันนี้คือประโยชน์จริงๆของการสวดมนต์ภาวนา
ถูกฮะ ถูกเลย ถูกมากเลยฮะ ท่านเขาจะมาสวดมนต์ทำไมอะ เตรียมตัวตาย เตรียมตัวเกิดแล้วก็ รักษาธาตุขันธ์ไม่ให้เป็นโรคอะ
ครับ
โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจพวกเนี้ย มันเป็นสายใยจิตเรากับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสายใยกับจักรพรรดิ สายใยกับหลวงปู่สายใยกับเทพพรหมทุกชั้นที่เขามาสวดกับเรา ถามว่าเรามีอะไรเนี่ยเขาช่วยเราได้ไหมช่วย
ครับ
กรรมหนักก็คือเบาอ่ะ
อ๋อ
กรรมเบาก็คือหายกรรมมันต้องใช้อยู่แล้วไง
ครับ
ไม่มีใครไม่ใช้ละกรรม แต่หนักคือเบาอ่ะ เบาคือหายอ่ะ
ครับ อย่างเทวดาจาตุมที่เขามาช่วยเราเนี่ยครับหลวงตา บุญเขาจะหายไปด้วยไหมครับ ถ้าเขาเอาบุญนั้นมาช่วยเรา
เขามาสวดมนต์กับเราก็หมายถึงอายุเขาแหละ จริงๆมันจะหมดอยู่แล้วล่ะ นะพอสวดกับเราเรื่อยๆมันก็นิดหน่อยเพิ่มไปคือบุญไม่หมดแต่มันเพิ่มนิดหน่อยก็มันยังเพิ่มอ่ะ
อ๋อ
เคยสัมภาษณ์สมัยฝึกกับท่านนะ ไม่ไม่ใช่คนเดียวนะไปกับพวกกันนะ
อืม
พิสูจน์เรื่องพวกนี้แหละ
ครับ
วิญญาณที่ตกค้างตามถนนหนทางตามพวกเนี้ย ที่ผูกคอตายมั่งกินยาตายมั่งอะไรพวกเนี้ยไปหมดแหละ
ครับ
เพราะชอบไง <laughs> ที่ชอบหลวงพ่ออะไรชอบเรื่องนี้แหละเพราะสมัยก่อนที่คนไปหาท่านเนี่ย เรื่องวิญญาณนะขอได้บอกเถอะ บอกช่วยลูกผมหน่อยผมมา ผีมันสิงสถิตอยู่เป็นหลายปีแล้ว ท่านก็บอกลูกศิษย์ลูกศิษย์เอ้ยพวกเอง นึกถึงหลวงปู่ทวดแผ่ให้เขาหน่อย อย่าไปต่อกรรมต่อเวรกันเลยแค่เนี้ย
ครับ
พวกเราก็นั่ง <laughs> สัพเพ กลับบ้านมันก็หายแล้ว มันไม่ต้องมา
อ๋อ
ไม่ใช่ธรรมดานะทุก
มันก็คือช่วยกันไปช่วยกันมาครับ
ใช่หลวงตาก็เลยไป ตามต่างๆวิญญาณเนี่ยนะจริงๆแล้วนะ พอมันเปลี่ยนปั๊บเนี่ยบาง บางวิญญาณนะมันจะไม่เกิดเลยมันบอก มันจะอยู่เงี้ยมันจะสวดมนต์อย่างเงี้ยไปถึงยุคภาษีเลย
คือรอเลยไม่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์
เขารู้นะตุเขารู้ฮะวิญญาณเนี่ยเขารู้ฮะ
ครับ อืม
หลวงพ่อท่านบอกถ้าเองไม่เชื่อเองลองตายดูเองจะรู้มันเป็นยังไงวิญญาณนะ
ครับ อย่างนี้ที่ไหนที่มีการสวดมนต์ภาวนาวิญญาณหรือเทวดาเทพพรหมก็
ไปฮะ
อยู่บริเวณนั้นทั้งหมด
ไปฮะ
อืม
ถ้าเราสวดเพลิน ความสว่างยิ่งเยอะ ถ้าเราสวดเพลินไปเรื่อยถ้าเรานิ่งเนี่ย ไม่ได้แล้วนะตุ คลื่นไม่มาแล้วคลื่นหยุดละ
ครับ
หยุดเคลื่อนไหวแล้วคลื่น นิ่งเนี่ยเราสุขใช่ไหม
ครับ
สุขแน่นอนเลยเราเนี่ยสุขนิ่งเป็นชั่วโมงกูเป็นความสุขมากเลย แต่กูเป็นสุขคนเดียวไง <laughs> เจ้าเป็นสุขคนเดียวเออ คือขึ้น หยุดละ นิ่งสนิทละ
ครับ
เหมือนพรหมอ่ะ
โอ้
ผมชั้นสูงสูงขึ้นไปประมาณนั้นแหละที่พอเริ่มออกมาสวดเอ้าขึ้นมาละ เริ่มคิดเอาขึ้นไปตามความคิดละ เป็นการพิสูจน์ละที่แผ่ไปคนโน้นมั่งคนนี้มั่ง เขาก็จะฝันเห็นเราแหละ
ครับ
ลำดับแรกมาตุ ที่คนที่ฝันน่ะ คนที่ฝันคือคนที่เกี่ยวข้องกับเราไง ใช่ไหมล่ะ
บางทีเขาไม่เคยเจอเรานะครับ
ไม่เจอแต่เขาเกี่ยวข้องกับเราไงเพราะเราอธิษฐาน
เขาอยู่เมืองนอกก็มีนะครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าในอดีต
ครับ
ถึงปัจจุบันเนี่ย เนี่ยเวลาสวดเนี่ยแผ่ให้เขา
อ๋อ คือทุกคนสามารถอธิษฐานแบบนี้ได้เพราะทุกคนมีคนที่เกี่ยว้ข้องอยู่แล้วทุกทุกภพทุกชาติ
ได ถ้าไม่ลืม ถ้าไม่ขี้เกียจ
ครับ
ปัญหาอย่างเดียวมันขี้เกียจอะ
อ๋อ
คือมันไม่ใช่ง่ายๆนะตุ
ที่มันจะนึกออก
จะมานั่งสวดมนต์เนี่ย
ครับ
<laughs> ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเออทำได้ไหมเอาเออนะกินนอนสวดมนต์เอา ไม่ต้องพูดกับใครเลยเนี่ย เอาเอา สักห้าปีสิบปีแล้วเป็นยังไงอ่ะ พุทธมนต์กับจิต มันก็เป็นเนื้อเดียวกันนะ จะไม่ใช่ไม่สวดก็จริงกูก็เล่นโทรศัพท์ทั้งวันเนี่ยก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ หรือไม่ก็คุยทั้งวันเนี่ยมันก็ไม่ได้อีกคือมันต้องอยู่กับพุทธมนต์นะ อยู่ ก็เปลี่ยนคลื่นแค่นั้นเอง เปลี่ยนการแผ่เมตตามั่งโมทนาบุญบันทึกบุญมั่งสวดมนต์ไปมั่งยืนเดินนั่งนอนเดินไปเดินมาเนี่ย ถ้าทำ บ่อยๆเนี่ย สายใหญ่มันก็อยู่อ่ะ สายใหญ่ของพุทธมนต์อยู่กับเราแน่นอนนะใช่ไหมเนี่ยมาอยู่นี่เนี่ยสักสี่ห้าเดือนนะ ไม่คุยกับใครอยู่กับพุทธมนต์ อยู่กับสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไป ใครก็ได้ที่ในอดีต เคยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรก็ว่าไปสวดไปด้วยพิจารณาไปด้วย อะไรจะเกิดขึ้นนะ จิตกับพุทธมนต์แล้วจิตเราอยู่กับธาตุเราด้วย เราควบคุมธาตุเราอะ แล้วจิตเรานำพุทธมนต์มาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุอะ
ครับ
หลวงตาว่าแก่ช้าแน่นอนแล้ว ไม่มีทางโลกเลย พอไปมองหาใครไม่เจอแล้วแถวเนี้ย มองฤาษีเอ้าฤาษีไปไหนหายไปเลย <laughs> ใช่ไหมพวกไม่อยู่บางวันไม่อยู่คนเดียวสองคนลองคิดดูลองทำดูเนี่ยเออ เอาสักปีสองปีเห็นผลแล้วล่ะพูดถึงถ้าเอาจริงๆนะ จดจ่อ เราเงียบด้วยแถวนี้ไม่มีบ้านคนด้วย เงียบสนิท มีแต่ ตุ๊กแกมันร้องอยู่หน้าถ้ำ ถึงเวลามันก็ร้องฮะ
ครับ อ่าทำไมเดี๋ยวนี้เหมือนเป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะหลวงตาทั้งๆที่อายุก็ยังไม่ได้เยอะนะครับ
ถูกมาถูกทางแล้ว เป็นคนขี้ลืมมาถูกทางแล้ว
ครับ
แสดงว่าจิตอยู่กับบุญแล้ว ไม่สนใจสิ่งรอบข้างแล้ว ในอนาคตนะ เชื่อตุ นั่งข้างๆเนี่ยบางทียังลืมอะไรมันเป็นใครอะไรประมาณนี้เนี่ยถูก
<laughs> ที่มันลืมเพราะว่ามันไม่ไป
มันไปไหน จิตมันไม่ไปไหนอ่ะ
ครับ
ไม่สนใจอะไร มันก็เหมือนคนลืมๆอ่ะ แต่ถามว่ามันลืมกินข้าวไหมไม่ลืม เพราะเหตุไรเพราะธาตุมันบีบไง
ครับ
ท้องมันร้องมันหิว
อ๋อ
มันต้องกินนะ <laughs> ถึงจะมีฤทธิ์ขนาดไหนฮะต้องกินนะ
ครับ
ถึงจะนั่งนิ่งขนาดไหนไม่รู้อ่ะเจ็ดวันคุณต้องออกมากินแหละ คุณต้องกิน เพียงเพื่อให้ธาตุขันธ์มันอยู่
มันเหมือนว่าทุกวันนะครับ เราก็บันทึกทุกเรื่องราว มันก็เหมือนไปรกในสมองเรา ทีนี้พอมันไม่
ลบฮะ
มันเหมือนมันไม่จำใช่ไหมครับหลวงตา มันทำให้เราโล่ง
ลบ มันไปมา
ๆ อ่า
มันอยู่อย่างเดิมมันไม่มาไอ้ตัวลืมไอ้ตัวทำให้เรื่องทางโลกไม่มา
ครับ อืม
มันไม่มามันก็ไม่ต่อ
ก็ไม่ต่อ
ถ้าเราคิดมันมาเนี่ยเราต่อนะ ต่อจากเรื่องโลกอะ อย่างตัวเนี่ยถ้าคิดไปทางโลกเอ๊ะสึกดีกว่าว่าอายุยังน้อยนู่นนี่นะยาวเลยตอนเนี้ยเป็นชั่วโมง ไม่กลับ
ครับ
<laughs> ถ้าคิดบ่อยๆล่ะ
อ๋อ มันก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปฮะเท้ามันจะไป
อืม
อ้าว ก็จิตมันควบคุมเท้าอยู่นะ
ครับ
มันก็ไปด้วยฮะ <laughs> โอเค สายใย <laughs> ยาวเลย
อ่ะแล้วอย่างเวลาคนที่มาปฏิบัติก็มีอาการดิ้นกันเกือบทุกคนนะครับ
ภาระ
ครับ
ที่เขาสร้างไว้ ภาระทางกายภาระทางใจ
อืม
ภาระมันมีตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันนะ
ครับ
แล้วจะนำภาระอนาคตมาด้วยนะ คือสร้างวิมานในอากาศ สร้างธุรกิจสร้างอะไรทางโลกนะ คือภาระในอนาคต
อ๋อ วางแผน
ใช่
อ๋อ
<laughs> นี่คือภาระ
ครับ อืม เพราะเหมือนมาแรกๆก็ตั้งใจมุ่งมั่น พอสักพักหนึ่งพอมันมีนู่นนี่นั่นมากระทบมาอะไรมันก็เกิดการดิ้นการสั่นไหว
<laughs> แน่นอนนะ
ครับ
ไม่มีใครไม่เป็นหรอก
อ่า
เป็นทุกคนแหละ ยกเว้นคนมีพื้นเก่า
ครับ
ในอดีตเนี่ย พื้นเก่าในอดีตเคยบันทึกไว้เนี่ยพอปัจจุบันปั๊บมันย้อนอดีตปั๊บ มันรู้ทันทีเลย รู้เป็นยาวเลย
ครับ
ไม่สังเกตเลยบางองค์เนี่ย อายุยังน้อยเนี่ยยังไปไหนต่อไหนแล้ว เห็นไหม
อืม
ประมาณนั้นเพราะอดีตเขามี ที่เขาบันทึกไว้เพราะปัจจุบันเนี่ยมันมาจากอดีตเนี่ย
ครับ อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยเขาเปิดไง
ครับ
เขาไม่ไปทางโลก บุญบารมีที่เขาสร้างมันก็ลอยต่อต่อขึ้นมา
คือไม่เกี่ยวว่าอายุมากน้อยปฏิบัติมานานไม่นาน
ถ้ามี มันไม่กี่วันก็มา
ครับ
ถ้ามีมากเนี่ยยิ่งมาไว ถ้ามีน้อยเนี่ยลึกหน่อย
อืม
ถ้าไม่มีเลยต้องพิจารณาปัจจุบันนะ ปัจจุบันกรรมคืออนาคต คือตายแล้วไปไหน ไปแล้วจะไปไหนจะเกิดเลยหรือไม่เกิด หรือจะไปพรหมหรือจะเป็นเทวดา <laughs> แล้วแต่ แต่ก็ตายแน่นอนนะ
อย่างเวลาที่เดินทางไปทำบุญตามต่างจังหวัดนะครับหลวงตา ตามที่ต่างๆทีนี้เขาถามว่าจะอธิษฐานฝากกระแสอย่างไรให้ได้บุญกลับมาให้ได้พรรคพวกกลับมาได้มากที่สุดเนี่ย
มันจะไปยากอะไรสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ มาที่นี่ก็ สาธุผู้ที่สร้างวัดนี้สร้างรูปหลวงรักหลวงปู่ ผู้ที่มาสวดมนต์เนี่ยโมทนาสาธุด้วยเทพพรหมที่มาสวดด้วย ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต แล้วก็สวดมนต์ไปที่แผ่เมตตาไปพิจารณาไป
อืม
ใช่ไหม
ครับ
สลับอายุแถวๆนี้อย่าไปไหน
อ๋อ
ทำอะไรไม่มีใครรู้หรอกถ้าทำจริงๆนะ จริงไม่มีใครรู้
ครับ
เอาเราทำอะไรก็ไม่มีใครรู้
แล้วก็ไม่ต้องจำเป็นให้ใครรู้ด้วย
ไม่อะ
ครับ
เราสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปไง
อืม
อยากรู้อะไรก็ ถามเทวดาหรือถามหลวงปู่
ครับ
จริงไหมอย่างโน้นอย่างนี้ก็ว่าไปมันเป็นความรู้สึกอะ มันจะมีความรู้สึก ความรู้สึก ไม่มีใครไม่มีความรู้สึกหรอก แต่ความรู้สึกของเราไปมาหนักทางโลก
อืม
<laughs> ตั้งแต่จำความได้ใช่ไหมทุ
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง พ่อแม่เราหรือญาติเราก็ เขให้เราเรียนหนังสือกันแหละ แต่พ่อแม่บางคนก็ดีหน่อย พาลูกสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน
อืม
ให้เขาพักหน่อย พักจิต ฝันก็ไม่ฝันร้ายประมาณนั้น